กับสวัสดีครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ อาช่วงบ่ายๆครับของวันที่เก้านะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับช่วงบ่ายๆแรงๆแดดอ่อนๆจังหน่อยนะครับ สิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับ อามาโทรสัมภาษณ์สดๆกันนะครับ เป็นแนวทางตัวเลข ของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับอาว่าคุณพ่อสิให้เป็นชุดใดมือนี้นะครับ อาคุณพ่อก็ได้โทรสัมภาษณ์เสิร์ฟๆกันแน่แล้วนะครับโทรถามพ่อว่า พ่อสิให้ชุด ใหม่ก็คือสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เลยนะครับ สูตรใหม่ป้ายแดงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับอาว่าสูตรใหม่ของคุณพ่อเซียนศรีเทพนี่เปิดศักราชใหม่ อาตัวเลขแนวทางครับอ่าสิถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ อ่าเขามาเบิ่งมาชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญครับแจ้งกันอยู่เสมอบอกกันอยู่เสมอล่ะครับ เอฟ ซี เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอาสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับถ้า เฮาบ่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็สิบ่มีการแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมเป็นเด็ดขาดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตาม อ่าใหม่นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน อ่าครับสำหรับสูตรใหม่ ป้ายแดงของคุณพ่อเซียนศรีเทพประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ ว่าสิถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่กันบ่นะครับเฮากลับมาไปสัมผัสสดๆกันเลยครับกับคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ไปสัมผัสสดๆกันเลยครับ
จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้าพ่อมื้อนี้พา เอฟ ซี มาติดตามชุดแนวทางเลขบนครับพ่อ
อ๋อได้ได้เอาสูตรใหม่เด้อวันต้นเริ่มต้นปีใหม่เอาสูตรใหม่เด้อ
เอาสูตรไม่ไม่แกะกล่องเลยบ่พ่อ
เออ ไม่แกะกล่องไม่ป้ายแดงเลย
โอ้ค่ะ
เก็ดลองเบิ่ง เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง
ค่ะ เป็นสูตรใหม่ของปีหกเจ็ดเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น <coughs> ถ้ามันเข้าเราจะค่อยติดต่อตามไปเรื่อยๆตัวนี้
ค่ะ เอฟ ซี ว่าได้เลขล่างแล้วอยากได้เลขบนว่าสั่นล่อ
<laughs> ได้มันก็ได้ครบเบิดแล้วเนี่ย
ค่ะพ่อ บนบนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
บนอย่างเดียวบ่มีล่างบ่มีปนกันดอก
ค่ะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างแล้วเนาะพ่อ
มานี่แล้วบ่มีล่างบนดอกมีแต่บนก็คือบนล่างก็คือล่างค่อยซื้อง่ายค่อยบ่ปวดหัว
ค่ะพ่อ
เออเมื่อเดี๋ยวให้บอกแจ้งข่าว เอฟ ซี ก่อนเด้อ
ค่ะพ่อ
เออคืนวันที่สิบ
ค่ะ
สิได้ไปนั่งเอาในอุทยานศรีเทพ
ค่ะพ่อ
พวก เอฟ ซี เพิ่นมาถามรอแล้วอยู่รีสอร์ทแล้ว
อืม
คืนวันที่สิบเด้อ
ค่ะพ่อ
วันที่ที่สิบเอ็ดเดี๋ยวสิโทรไปบอกว่าได้ตัวใดไปจังใดมาจังใด
ค่ะ
งวดที่แล้วเอองวดที่แล้วมันก็เข้าล่างแปดเก้าคู่เดียว
ค่ะ
นั่นแหละอ่าบัดนี้ก็มาเริ่มสูตรของเฮาบัดนี้
ค่ะพ่อ
เริ่มแล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
อ่าอ้าวหลักร้อยเอาหลักร้อยใหญ่ก่อน
เอาหลักร้อยก่อนเนาะ
อืม
มีครบทุกหลักบ่พ่องวดนี้
ครบทุกหลัก
เออเป็นสูตรใหม่เอามาทุกหลักเลย
วงให้ย่างแถวละหลักสองหลัก
ค่ะพ่อ
สามเจ็ดหกหลักร้อย
หลักร้อยมีสามมีเจ็ดมีหก
แมนอ่าหลักสิบ
สามเจ็ดแล้วก็หก อ่า หลักสิบค่ะพ่อ
หลักสิบ เก้าสองสี่
หลักสิบ มีเก้า
สองสี่
สอง และก็สี่ค่ะพ่อ
อ่าหลักหน่วย
หลักหน่วยค่ะพ่อ
สามศูนย์หนึ่ง
หลักหน่วย สาม ศูนย์บ่ค่ะพ่อ
งาน
แล้วก็หนึ่งบ่พ่อ
งาน
อ่า หลัก
อ่าอืมบัดนี้ก็สิจับคู่ให้สามตัวนะสองคู่
ค่ะพ่อ
หกสี่สาม
หก สี่ สาม
หกสี่ศูนย์
หก สี่ สาม หก สี่ ศูนย์
แล้วก็สองตัวบนตัดไปก็คือสี่สามกับสี่ศูนย์
สี่ สาม แล้วก็สี่ศูนย์บ่ค่ะพ่อ
แมนแมน
ให้สองหางนี่บ่ค่ะพ่อ
เอาเท่านี้ละ
โอ้แขนแขนเอาพ่อ
เอาหลายหลาย
เลขถ้า
เอาแล้ว
เอฟซี
เอาแล้ว
เพิ่นอยากวิ่งเด้พ่อ
คนอยากวิ่งเดี๋ยวสิมีตัวให้วิ่งเอา
อ่ะ เลขวิ่ง
อ่า หลักร้อยวิ่งไปที่หก
โอ้ ให้วิ่งเป็นหลักไปเลย
วิ่งตัวใดก็ได้ อืมเอกหลักร้อยเนี่ยวิ่งไปที่หก
อ่าเน้นหกเนาะ
หลักสิบเนี่ยวิ่งไปที่สี่อืม
หลักสิบนี่สี่
อ่าหลักหน่วยนี่สามกับศูนย์
หลักหน่วย สามกับศูนย์มักสองตัวนี้
มักสองตัวนี้
ค่ะ
อ่ะถ้าสิวิ่งก็วิ่งหกวิ่งสี่นั่นแหละ
คันวิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าแล้วลูกเขียนวิ่งไว้ให้เพิ่นนำก่อนวิ่งหกกับสี่เนาะพ่อ
เออลูกวิ่งหกกับสี่
ค่ะ อ่า เอฟ ซี เป็นสูตรใหม่ป้ายแดงเด้อค่ะเด้อบ่ต้องถามหาใบเก่าเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นสูตรใหม่ลงงวดแรกปีหกเจ็ดค่ะ
จังซี่แหละซุปีละต้องสูตรใหม่
ค่ะพ่อ
มันเดินดีก็เดินดีก็ติดต่อกันไปเรื่อยๆบัดนี้
ค่ะ ถ้าเดินดีกะ
ว่ามันสิบ่ อืมว่ามันสิบ่ผิดหวังล่ะมันบ่ไปเด่นเก้าเด่นอีหยังนำเพิ่นแหมมันบ่มีแหมมันมีอยู่หลักสิบน่ะมีอยู่แถวเดียวนึง
อ๋อ แสดงว่าเก้านี้มีติดมาแต่ว่าของพ่อบ่เด่น
บ่
อ๋อค่ะ คือถ้าซื้อคือซื้อสี่สามกับสี่ศูนย์เลย
แม่นแม่น
สองคู่นี่
สองคู่นี้
หาผู้งบหน่อยนะพ่อเนาะ
แม่นมันบ่ถือมันก็บ่ได้เสียหลายนะบ่เป็นตาเสียดายนะ
ค่ะพ่อ
ถือคือถือผิดคือผิดไปเลยจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะพ่อศูนย์เท่าใดแล้วก็คือล่อล่อเป็นวันที่สิบเอ็ดบ่พ่อเลข
เออวันวันที่สิบเอ็ด
เลขนางเฮา
เอาเลขนั่งกับเอาเลขล่างเลยสูตรใหม่
ค่ะเอาคุณพ่อว่าเลขอ่าล่างก็สิให้สูตรใหม่ไว้ไปเบิ่งเพราะว่าสูตรเก่าเฮาก็ปล่อยไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อ่าก็ยังเป็นสูตรใหม่ค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อว่าสิลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งว่าระหว่างสูตรเก่ากับสูตรใหม่ สูตรใดสิมาเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
มันสิได้มาจัดเป็นสูตรในปีหกเจ็ดค่ะ เอฟ ซี
แต่มันเข้าเราก็สิได้ติด
เอาจังสั่นเนาะพ่อเนาะ
อืม
เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะพ่อมื้อนี้กับวันที่เก้าเนาะพ่อ
ปีวันที่เก้ามื้อคืนน่ะตอน
อีกสองมื้อเนาะพ่อเนาะเลขนางเฮาอย่าลืมเด้อค่ะ เอฟ ซี เลขนางเฮาอ่างวดที่แล้วแตกแปดเก้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
ค่ะเอาค่ะ เอฟ ซี ก็รอนะคะเนาะกับแนวทางนะคะ ของคุณพ่อสีเซียนสีเทพนะคะ เป็นสูตรเลขล่างสูตรใหม่นะคะ วันที่สิบเอ็ดเนาะแล้วก็เลขนางเด้อค่ะเด้อนะคะ ฝากตอนกันไว้นะคะเอาค่ะพอสุดท้ายนี้กราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอให้โชคดีโชคดีปีใหม่เด้อ เอฟ ซีเอ้ย
เอา มันมานค่ะพ่อสาธุเอาค่ะ เอฟ ซี นะคะเนาะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะคะ จากคุณพ่อเซียนสีเทพนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอแนวทางตัวเลขของคุณพ่อนะคะ แนวทางนะคะอ่าครบทุกหลักเลยนะคะสำหรับชุดเลขบนเท่านะคะ มีทั้งนะคะ หลักร้อยนะคะ หลักสิบ
รับบน
หลักหน่วยนะคะ อ่าหลักร้อยมีสามมีเจ็ดมีหกนะคะ คุณพ่อเน้นไปที่หกเนาะหลักร้อยนะคะ หลักสิบบนนะคะ มีเก้ามีสองมีสี่คุณพ่อเน้นไปที่สี่นะคะ หลักหน่วยนะคะ มีสามมีศูนย์มีหนึ่งคุณพ่อเน้นหลักหน่วยไปที่สามกับศูนย์นะคะ ชุดสามตัวนะคะ คุณพ่อเน้นนะคะ คุณพ่อให้มานะคะ มีสองหางนะคะ คือหกสี่สามแล้วก็หกสี่ศูนย์ให้สองหางนะคะบ่เน้นตัวใดตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับชุดสองตัวนะคะ คุณพ่อก็ตัดออกมาเป็นสี่สามกับสี่ศูนย์สองคู่แขนแขนหน่อยๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ พิจารณาเบิงนะคะสำหรับแนวทางเลขวิ่งเนาะค่ะผู้ใดอยากวิ่งนะคะซ้ายวิ่งก็คือวิ่งไปที่หกกับสี่เด้อค่ะเด้อ อ่าเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ มักชอบติดตามค่ะบ่มักปล่อยผ่านนะคะ นำเสนอฝากตอนเป็นเพียงแนวทางค่ะ คุณพ่อว่าสูตรใหม่ป้ายแดงเฮ้านะคะ มาลุ้นกันใส่ปีหกเจ็ดนะคะ คุณพ่อกับมั่นใจคือเก่าค่ะ ถึงสิเป็นสูตรใหม่แต่คุณพ่อก็มั่นใจว่าต้องได้เฮเด้อค่ะเด้อ นะคะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกะขอลา เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะคะ คุณพ่อวิไลให้โชคฉบาพารวยนะคะ ผู้พาชาแนลนะคะหาทางทีมงานของเฮานะคะ ทั้งสามช่องทางเลยนะคะเนาะ
ครับผม
เอาสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะ ให้โชคให้หมานนะคะ ให้ร่ำให้รวยกันสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ